ที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง มีสเปซเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอว่าโอ้ทำงานไปอีกกี่ปีถึงจะได้ที่อยู่จริงๆของตัวเองนะคะ
ผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ออกแบบและก่อสร้างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณอิสระบุญยังนะครับคุณอิสระสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณโมไนยและก็ท่านผู้ชมนะครับ
ในมุมมองของภาคเอกชนมองอย่างไรบ้างครับกับโครงการบ้านเพื่อคนไทยที่เดี๋ยวจะเตรียมให้เปิดจองในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด นี้แล้วครับ
อ๋อก็เรียนคุณโมไนยอย่างนี้ครับว่าที่จริงเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์ในหลายๆด้านนะฮะ ประการที่หนึ่งก็คือว่าในช่วงที่เศรษฐกิจยังชะลอตัวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเบื้องต้นเลยคือเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแน่ๆนะครับเพราะว่าการก่อสร้างที่อยู่อาศัยในหลายประเทศก็ใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่ามันก่อให้เกิดธุรกิจเชื่อมโยงจำนวนมากนะครับ ประการที่สองเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจว่านโยบายของรัฐบาลนั้นก็เป็นนโยบายในเชิงสังคมด้วย นะที่ต้องการให้ให้เพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เข้าถึงที่อยู่อาศัยไม่ได้
อืม
และเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่อยู่ในทะเลที่ดีก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดมีการซื้อขายเนี่ยที่ดินของภาคเอกชนเนี่ยก็จะราคาสูงมากนะครับอันนี้ก็เป็นประการที่สองประการที่สามก็คือว่าปัจจัยสนับสนุนเนี่ยก็คือว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยระบบรางด้วยซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อดีว่ามันกลับไปสนับสนุนระบบรางนะซึ่งซึ่งลงทุนไปต้องบอกว่าหลายล้านล้านนะฮะโดยโดยที่เราลงทุนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม้ทรานสิตที่อยู่ในเมืองหรือปริมณฑลแล้วก็รวมถึงรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงที่จะมีการที่กำลังจะมีการลงทุนต่อไปแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการแล้วก็มีนะฮะส่วนอีกอีกอันมันก็เป็นเรื่องของในเชิงของมิติทางเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเพราะว่าถ้าหากว่าคนหันมาใช้ระบบรางมากขึ้นนั้นเนี่ยอันนี้แน่นอนว่ามันลดมลภาวะลดการใช้รถยนต์ลดการใช้น้ำมันแน่ๆนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าผังเมืองในบ้านเราเนี่ยมันเพิ่งใช้กันมาสัก
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีเท่านั้นเองบางจังหวัดเพิ่งมีผังเมืองไม่นานอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้จะใช้แม้ฐานสิทธิ์แล้วปรากฏว่า คนเนี่ยใช้ระบบใช้ระบบล้อเนี่ยมาอย่างยาวนานนะใช้ถนนมายาวนานปรากฏว่าระบบรางเนี่ย
อืม
ไปอยู่ในห่างไกลจากระบบล้อ
ครับ
นะจะเห็นว่าแม้แต่ในกรุงเทพนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าสถานีเยอะแยะเลยครับที่แม้แต่รถไฟฟ้าที่เราไปสุวรรณภูมิเนี่ยบางสถานีต้องต้องเดินเท้าไป อย่างเงี้ยนะครับจะเห็นชัดว่านี่นี่ยกตัวอย่างใกล้ๆในเมืองนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้สัมพันธ์กับระบบถนน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นข้อดีหลายอย่างเนื่องจากว่าจะก่อให้เกิดศูนย์ชุมชนขึ้นที่ตำแหน่งที่เป็นอะไรฮะที่เป็นสถานีที่แมสทรานสิตนะหรือสถานีขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าพูดถึงในมุมมองที่เป็นประโยชน์นะครับ
เป็นประโยชน์ทั้งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งเป็นนโยบายเชิงสังคมด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยดังนั้นหนึ่งในจุดสำคัญของโครงการนี้ต้องบอกว่าคือทำเลเลยใช่ไหมครับในมุมมองคุณอิสระมองอย่างไรบ้างกับทำเลสำหรับโครงการนำร่องโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเชียงรากกมสิบเอ็ดหรือแม้กระทั่งธนบุรีครับ
ครับ อ๋อใช่ครับ อ๋อก็เรียนอย่างนี้ครับว่าถามทำเลนี้ก็มีความต่างกันอยู่บ้างก็คือแน่นอนว่ากมสิบเอ็ดเนี่ยมันจะบอกว่าวันนี้เป็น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 ใจกลางเมืองไปแล้วก็ได้ นะฮะเพราะว่าเป็นเป็นศูนย์คมนาคมขนส่งด้วยในย่านนั้นนะครับพอน่าจะเข้าใจว่าที่ดินน่าจะอยู่ด้านหลังปตทหรืออะไรประมาณนี้เพราะอยู่ในที่ที่เออมันเจริญอยู่แล้วเลยในขณะนี้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ประการที่สองก็ธนบุรีนี่ก็อยู่ในชุมชนที่หนาแน่นขนาดใหญ่ นะสถานีธนบุรีนะครับส่วนเชียงรากนี่ก็จะเป็นชุมชนชานเมืองที่ห่างออกไป นะเพราะฉะนั้นตัวตัวแปรนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่
ครับ
mass transit ด้วย นะครับว่าระบบ mass transit เนี่ยถ้ามีราคาที่ลดลงอะไรนี่ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้การเดินทางเข้าถึงแหล่งงานนะฮะได้ได้โดยสะดวกนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเป็นทำเลที่ดีหมดนะฮะทำเลที่ที่ได้คัดกรองมาแล้วนะครับ
อืม ครับแล้วเรื่องของรูปแบบล่ะครับเพราะว่าจะต้องมีการผ่อนจะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบปีแล้วก็จะอยู่อาศัยได้เก้าสิบเก้าปีทีนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ๊ะผ่อนไปตั้งสามสิบปีแต่ว่ายังไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ว่าได้สิทธิ์อยู่เก้าสิบเก้าปีตรงนี้คุณอิสระมองยังไงบ้างครับ
อ๋อต้องเรียนงี้ว่าที่ดินเนี้ยอันนี้เป็นของรัฐเพราะฉะนั้นที่ดินที่เป็นของรัฐทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ไม่ไม่สามารถจะเป็นกรรมสิทธิ์ได้อยู่แล้ว
ครับ อืมครับ
นะฮะทุกที่ทุกวันนี้ที่มีชุมชนต่างๆที่อยู่ในที่ของทรัพย์สินบ้างอยู่ในที่ของส่วนราชการบ้างธนารักษ์บ้างเนี่ยโครงการที่อยู่อาศัยเหล่านี้หรือว่าพาณิชยกรรมต่างๆที่เห็นอยู่เนี่ยก็ไม่ไม่สามารถถือกรรมสิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลพยายามที่จะขยายระยะเวลาการถือครองกรรมสิทธิ์และพยายามที่จะแก้กฎหมาย แก้กฎหมายเข้าใจว่าจะเป็นกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์นะฮะเท่าที่ได้ฟังจากที่รัฐบาลแถลงนั้นเนี่ยกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยเอ่อจะต่างกับกฎหมายการเช่าทั่วไป เพราะว่าเราจะเหมือนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เลยทำอะไรก็ไม่ได้ต้องไปขออนุญาตเอ่อผู้ผู้ให้เช่าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์เป็นมรดกตกทอดได้ถ้าเป็นไปตามกฎหมายนะฮะเพียงแต่ว่ากฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ปัจจุบันเนี่ยมีอายุแค่สามสิบปีก็เข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยคงไปแก้กฎหมายนี้นะครับเท่าที่มีการแถลงออกมาแล้วนะครับเพื่อจะให้ระยะเวลาการอยู่อาศัยหรือการเช่าเนี่ยได้ยาวขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็เป็นมรดกตกทอดได้อะไรได้หมดเลยเหมือนเหมือนเท่ากับว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์เลย
อืม
เพียงแต่ว่าอันนี้มันก็ต้องแลกกันระหว่างราคาที่ต่ำลงมากถ้าเกิดว่าเป็นทำเลเดียวกันเนี่ยแล้วเราไปซื้อของเอกชนเนี่ยอาจจะราคาแพงกว่าล้านสองล้านบาทก็ได้
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับทำเลนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แต่เราเป็นสิทธิ์เหมือนกับเป็นกรรมสิทธิ์ในช่วงระยะเวลาที่เรายังคงมีใช้ก็สัญญาเช่าก็แล้วกันที่เราระหว่างที่เรายังมีสัญญาเช่าอยู่นะฮะ
อืม ครับ เอ๊ะทรัพย์อิงสิทธิ์ในที่นี้จะถึงขั้นสามารถไปขอสินเชื่อจากบรรดาสถาบันการเงินได้ด้วยไหมครับ
ครับ อ๋ออันนี้อันนี้จะก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยปกติก็จะใช้สำหรับการ จำนองได้นะฮะ แล้วก็โอนสิทธิ์ได้เหมือนกันนะฮะโอนสิทธิ์ได้ด้วยเหมือนกับว่าเป็นของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นสำหรับสถาบันการเงิน เพราะว่ากรณีที่เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตสำหรับสถาบันการเงินก็สามารถจะขายสิทธิ์อันนี้ต่อไปได้เหมือนกันซึ่งอันนี้คงต้องมีเงื่อนไขรายละเอียดต่อไปด้วยนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะครับ
อืมครับ จะถามคุณอิสระต่อพอดีเลยครับพอเป็นทรัพย์อิงสิทธิ์อย่างที่คุณอิสระบอกไปว่าเอาละด้านหนึ่งคือเสมือนเป็นเจ้าของทรัพย์เลยแล้วก็สามารถส่งทอดต่อไปเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ด้วยแล้วด้วยอายุการอยู่อาศัยที่ยาวนาน
ครับ
เก้าสิบเก้า ปีเข้าใจได้ว่าน่าจะมากกว่าดีไม่ดีอาจจะ สองถึงสาม ทอดของช่วงอายุเป็นลูกเป็นหลานได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับใช่ครับครับ
เออตรงนี้เองคุณอิสระมองว่าน่าจะมีวิธีการในการส่งทอดอย่างไรที่ด้านหนึ่งก็คือจะโปร่งใสด้วยแล้วก็ให้กับลูกหลานมาอยู่จริงๆด้วยรวมถึงการป้องกันปัญหาที่หลายคนก็เป็นห่วงกันเกี่ยวกับการปล่อยเช่าช่วงต่อคุณอิสระมองยังไงครับ
อ๋ออันนี้นะครับที่ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตที่สำคัญที่คุณโมไนยพูดนี่ก็คือว่าเอ๊ะจะจะอันที่หนึ่งเลยก็เริ่มตั้งแต่ว่าเอ๊ะกลุ่มเป้าหมายเป็นใครแหละนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะคัดกรองให้มีความชัดเจนได้ยังไงซึ่งผมเข้าใจว่าเอ่อตัวกลุ่มเป้าหมายที่รัฐบาลจะคัดกรองในหรือหลักเกณฑ์เนี่ยคงยังไม่ได้ออกมาแต่ว่าต้องออกมาเร็วๆนี้เพราะเห็นว่าจะเปิดจองวันที่ยี่สิบนี้แล้วนะครับในในเฟสแรกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์เนี่ยต้องชัดเจนก่อนว่ารัฐบาลจะเลือกคนกลุ่มไหนเช่นกลุ่มที่เป็น first home บ้านหลังแรกหรือเงื่อนไขมีรายได้น้อยหรือปานกลางหรือเปล่าหรือว่าต้องใกล้ไกลแหล่งงานแค่ไหน นะฮะคือข้อสังเกตเรื่องนี้ผมคิดว่าสำคัญที่จะไปเรื่องในขั้นตอนต่อไปในเรื่องการส่งมอบเพราะว่าการส่งมอบต่อไปในอนาคตเนี่ยคือถ้าเป็นทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยก็เป็นมรดกตกทอดได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หรือว่าจะขายต่อในอนาคตเนี่ยก็ยังได้ถ้าไม่มีข้อห้ามไว้ถ้าไม่มีข้อห้ามไว้ต้องเรียนอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าการคัดกรองและเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยอยู่ในกรอบยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็ ข้อสังเกตเรื่องกลุ่มเป้าหมายนะผมก็มีเพิ่มเติมสองลักษณะคืออันที่หนึ่งเนี่ยในทำเลที่ตั้งที่ที่ดีอยู่แล้วน่าจะเป็นกมสิบเอ็ดเองจะเป็นที่สถานีธนบุรีผมคิดว่า
ครับ
มีจำนวนเท่าไหร่ก็น่าจะหมดนะครับ นะครับอันนี้เรื่องเรื่องที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคัดกรองกลุ่มเป้าหมายที่จะตอบโจทย์ในเชิงสังคมด้วยว่ารัฐบาลต้องการให้คนกลุ่มไหนที่อาจจะเป็นคนกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงการซื้อได้อยู่แล้วนะแต่ก็มีความสามารถในการผ่อนชำระได้เพราะราคาต่ำลงนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งกับข้อที่สองก็คือว่าถ้าห่างไกลออกไปเนี่ยเราก็มีกรณีศึกษาของที่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยในอดีตอยู่แล้วว่าต้องไม่ใช่ดีมานเทียมต้องไม่ใช่มีการสร้างสร้างอะไรฮะสร้าง
อืม ครับ อืม ครับ
สร้างความต้องการขึ้นมาเพื่อจะให้สร้างโครงการให้ได้และปรากฏว่าเป็นเป็นมีหน่วยที่เหลือขายในอนาคตจำนวนมากเพราะเข้าใจว่าการลงทุนลักษณะอันนี้เป็นน่าจะเป็นบริษัทลูกของการรถไฟ
อืม ครับ อืมอืม
นะแล้วก็
ครับ
รัฐบาลก็คงไม่ได้รับซื้อมาเมื่อสร้างโครงการเสร็จแล้วก็ต้องจำหน่ายไปให้หมดเพื่อนำเงินเนี่ยมาชดเชยค่าก่อสร้างหรือค่าสาธารณูปโภคที่ที่ลงทุนไป ไม่เหมือนโครงการในอดีตที่บอกว่าก็มีการสร้างดีมานเทียมซึ่งเราก็ทราบทราบประเด็นปัญหาอยู่แล้วซึ่งก็ขอให้เรื่องนั้นเป็นกรณีศึกษานะครับว่าอันนั้นเพียงแต่ว่าบางทีก็เข้าชื่อกันไปเยอะๆเพื่อเพื่อจะให้ทำโครงการให้ได้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยหน่วยงานของรัฐต้องรับซื้อไปซึ่งไม่ควรเกิดกรณีอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตในเรื่องของของกลุ่มเป้าหมายที่ที่ควรจะชัดเจนนะครับเรื่องทำเลที่ตั้งแล้วก็ความต้องการจริงนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับอันนี้ต้องเป็นความต้องการจริงแน่นอนเพราะว่าด้านหนึ่งคือเงินที่ได้มาจากการที่ผู้ต้องการอยู่อาศัยเขาจะไปกู้จากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาด้วยแล้วก็เงินเหล่านั้นพอรัฐได้มาค่อยนำมาใช้ในการปลูกสร้างต่อไปแต่ทีนี้ครับอยากให้คุณอิสระ
ใช่ครับ
มองหน่อยว่าจะมีวิธีการไหนที่จะป้องกันการปล่อยเช่าช่วงได้เพื่อจะให้คนมาซื้อคนมาอยู่นั้นเป็นคนอยู่จริงๆครับ
เอ่ออันนี้ผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าอาจจะมีการวางหลักเกณฑ์หรือกติกาได้เพราะว่าเราต้องการให้เอ่อที่รัฐบาลพูดมาตอนนี้คือ first home แหละนะครับคือคือคนที่ยังไม่เคยมีบ้านมาก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะมีหลักเกณฑ์ได้ว่าภายในสิบปีสิบห้าปีนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถให้เช่าช่วงได้โดยผู้อยู่อาศัยนั้นเนี่ยต้องเป็นครอบครัวหรือญาติพี่น้องอันนี้ก็กำหนดได้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเมื่อเขาอาจจะเริ่มทำงานนะฮะไม่เคยมีบ้านมาก่อนเนี่ยเมื่อเขามีฐานะดีขึ้นเนี่ยแน่นอนเขาอาจจะขยับขยายที่จะไป
อืม ครับ อ่า
ไปไปซื้ออ่าบ้านบ้านเดียวบ้านแฝดอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่อาคารไม่ใช่อาคารเอ่อสามสิบตารางเมตรอ่าซึ่งอันเนี้ยเราก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตแต่ว่าสิ่งที่ตกทอดต่อไปเนี่ยควรเป็นคนในครอบครัวไหมหรือว่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยต้องคืนต้องคืนให้ไหม
ครับ
แต่ถ้าคืนให้ก็มีหลักเกณฑ์ต่อไปว่าแล้วตีราคากันยังไงเนี่ย นะอันนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น
อืม ครับ
นะแต่ว่าผมคิดว่าหลักเกณฑ์เหล่านี้กำหนดได้นะครับ
ครับโอ้อันนี้น่าสนใจมากคุณอิสระฮะเพราะว่าหลายคนเอาล่ะพอเริ่มต้นทำงานอาจจะมาอยู่โครงการนี้ก่อนพอทำงานไปสักพักเงินเดือนมากขึ้นอยากจะขยับขยายแล้วก็มีครอบครัวด้วยอยากจะไปอยู่ที่อื่นสิทธิ์ตรงนี้เราจะสามารถขายหรือว่าจะส่งมอบคืนให้กับการรถไฟได้อย่างไรเพื่อไปมอบให้กับคนอื่นต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ควรจะมีหลักเกณฑ์ไว้ครับ
อ๋อทีนี้ผมขออนุญาตกลับมากลุ่มเป้าหมายนิดนึงนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เท่าที่ดูจากอัตราการผ่อนชำระนะครับการผ่อนชำระเนี่ยก็จะมีอยู่หลายขั้นบันไดด้วยกันตั้งแต่เงินต้นแล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนด้วยแต่จะอยู่ในช่วงกลมๆประมาณสัก สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนจนไปถึง สี่พัน บาทต่อเดือนถ้าเป็นอัตราการผ่อนชำระประมาณนี้ในมุมคุณอิสระมองว่าคนที่จะสามารถกู้กับธอส.ได้ผ่านน่าจะมีรายได้มีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
คืออันนี้ครับก็คือว่าประมาณสักรายได้ในครอบครัวแล้วกันนะฮะไม่ไม่ใช่คนเดียวเนี่ยแค่หมื่นกว่าบาทเนี่ยก็ก็สามารถกู้ผ่านแล้ว นะหมื่นกว่าบาทไม่เกินสองหมื่นเนี่ยสองคนทำงานเนี่ยกู้ได้แล้วเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยจะมีเงื่อนไขเรื่องดอกเบี้ยต่ำด้วย
อืม
แล้วก็ราคาที่ทราบเนี่ยที่ผมเห็นจากแบบแปลนเนี่ยนะคือถ้าซื้อเอกชนเนี่ยแพงแน่ๆมันไม่ไม่สามารถซื้อเป็นกรรมสิทธิ์ได้แน่ๆอยู่แล้วละนะครับก็คืออ่าลักษณะอาคารชุดเนี่ยก็คือประมาณสามสิบตารางเมตรถึงสี่สิบห้าตารางเมตรแต่ด้วยความที่ดอกเบี้ยต่ำผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยที่
ครับ ครับ
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะผ่อนสักสามสิบปีเนี่ยเราต้องผ่อนถึงเจ็ด เจ็ดพันบาท แปดพันบาทแต่ถ้าดอกเบี้ยเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาต่อหนึ่งล้านบาทเนี่ยเราก็ผ่อนแค่ประมาณสัก สองพัน ปลายๆหรือ สามพัน ไม่เกิน สี่พัน บาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่เป็นสำคัญที่ควบคู่ไปกับเรื่องของเรื่องของอะไรเรื่องของราคา
อืม
นะอันนี้เป็นเป็นสองตัวที่เป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถผ่อนชำระได้แน่ๆนะฮะแล้วก็การที่คุณโมไนยพูดถึงเนี่ยอันนี้สำคัญว่าเอ่อกลุ่มที่จะยื่นขอสินเชื่อเนี่ยถ้าเป็นการ
อืม
pre mortgage หมายความว่าเอ่อยื่นยื่นหลักฐานตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่าสามารถกู้ผ่านอันนี้ก็จะเป็นการคัดกรองที่ดีแต่ว่าก็ต้องคัดกรองว่าไม่ให้คนที่มีรายได้สูงๆอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
กรณีคำถามแรกของคุณโมไนยว่าป้องกันการเช่าได้ยังไงเนี่ยไม่ใช่ว่าคนมีรายได้สูงแล้วก็ได้สิทธิ์แล้วก็ไปให้เช่าซึ่งเราก็ควรจะวางหลักเกณฑ์ว่าต้องอยู่อาศัยเองหรือญาติพี่น้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะผมคิดว่าตรงนี้สำคัญ นะครับแต่ว่ากู้ได้ง่ายอยู่แล้วครับถ้าในกรณีที่ดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าผมคิดว่าดอกเบี้ยต่ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องตลอดอายุสัญญาเพื่อไม่ให้เป็นภาระงบประมาณของรัฐบาลมากเกินไปเพราะแต่ละคนที่จากชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ยรายได้ก็ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเช่นอาจจะ
ครับ อืม ครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สักสามปีแรกห้าปีแรกหลังจากนั้นขยับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำมากแล้วล่ะนะขยับเป็น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และอาจจะเข้าสู่ภาวะดอกเบี้ยปกติในระยะยาวก็ก็ก็จะไม่เป็นภาระงบประมาณครับ
อืม ครับเอ๊ะแสดงว่าคุณอิสระมองว่าปัญหาเรื่องการกู้ไม่น่าจะมากใช่ไหมเพราะว่าบางคนก็เป็นห่วงเห็นยอดการปฏิเสธสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์หรือว่ายอดการปฏิเสธสินเชื่อรถยนต์ก็กลัวว่าโครงการนี้ตกลงธอสก็จะปล่อยหรือเปล่าแต่ตรงนี้เชื่อว่าจะมีความยืดหยุ่นใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อผมว่ามีความยืดหยุ่นแล้วก็จะกู้ง่ายมากเมื่อดอกเบี้ยต่ำลงครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วแล้วความยืดหยุ่นในที่นี้ก็จะให้สำหรับรายได้ครอบครัวแค่ประมาณหมื่นกว่าบาทก็น่าจะสามารถกู้ผ่านได้แล้วถ้าเกิดไม่ติดเครดิตบูโรด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับครับ
เอ๊ะเอ๊ะทีนี้
ผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นปัญหาน้อยนะฮะเพราะว่าราคาราคาต่ำลงดอกเบี้ยต่ำลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าไปเชื่อมโยงกับ ในระยะต่อไปซึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่ำลงด้วยจากนโยบายที่รัฐบาลพยายามจะทำให้ ราคาเนี่ยเป็นยี่สิบบาทตลอดสายผมคิดว่ามันต้องบวกกันหลายเรื่อง
อืม
นะค่าครองชีพต่ำลง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการที่จะมีเงินจับจ่ายเนี่ยก็มีมากขึ้นปกติอย่างนี้ครับว่ารายได้ที่ควรจะผ่อนบ้านเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งในสามหนึ่งหนึ่งในสามของรายได้รวมในครอบครัวงั้นถ้าบอกว่าผ่อนสี่พันมีเงินเดือนสักหมื่นกว่าก็ก็สามารถผ่อนได้แล้วไม่เป็นภาระจนเกินไปนะครับ
ครับ อืม ครับหนึ่งในสามผ่อน สี่พัน ก็มีรายได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทแต่นี้ว่าสองคนทำงานรวมกันเนี่ยก็เกินกว่านี้อยู่แล้วในปัจจุบัน
อ๋อ
ครับ
ครับมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาคุณอิสระฮะขอสอบถามต่อเลยคือถ้าเกิดชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันระหว่างเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ซึ่งปัจจุบันอาจจะเช่าอยู่ไม่รู้แหละจุดไหนอย่างไรกลับมาเข้าร่วมโครงการเพื่อซื้อบ้านเพื่อคนไทยมีวิธีการชั่งน้ำหนักเลือกยังไงดีครับ
ครับ ครับ อ๋ออันนี้แน่นอนเลยครับว่าเอ่ออย่างน้อยที่สุดโครงการของของรัฐบาลนี้เป็นโครงการที่อยู่ใกล้การเดินทางอยู่แล้วล่ะใกล้แมสทรานซิตอยู่แล้ว
อืม ครับ
อันนี้ข้อดีข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยยังไงค่าเช่าเนี่ยในปัจจุบันถ้าเป็นทำเลแบบทำนองเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าสูงกว่าราคาที่จะต้องผ่อนต่อต่อเดือนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการเช่าเนี่ยมีข้อดีคือว่าเมื่อคิดจะย้ายทำเลที่ตั้งเนี่ยย้ายง่ายกว่า
อืม
อ่าแค่นั้นเองนะเราบอกว่าตอนนี้อยู่ที่นี่อนาคตอาจจะย้ายไปอยู่ฝั่งธนนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้จะย้ายง่ายกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเช่าสัญญาเช่าก็อาจจะหนึ่งปีสองปีสามปีก็ได้
ครับ
แต่นี่เราก็ต้องใช้สิทธิ์อันนี้ในการผ่อนระยะเวลานานแต่ผมคิดว่ากรณีผ่อนอย่างที่ว่าเนี่ยไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ไม่ไม่ถึงสามสิบปีก็ผ่อนหมดแล้วครับ ครับถ้าราคาเนี่ยแค่ล้านบวกลบแล้วกันนะครับตามที่ตามที่เราทราบในขณะนี้นะครับ
อืม ครับ แล้วผ่อน สี่พัน นี่ก็คือตลอดอายุสัญญาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดไปเช่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าค่าเช่าจะโดนปรับขึ้นจากเจ้าของอาคารหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับครับ
เอาละครับวันนี้ต้องกราบคุณคุณอิสระมากสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับประโยชน์จากโครงการบ้านเพื่อคนไทยคุณผู้ชมฮะทั้งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางและคนที่เพิ่งเริ่มทำงานให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองรวมถึงเกี่ยวข้องกับการเดินทางโดยระบบขนส่งสาธารณะโดยเฉพาะระบบรางนะครับรวมถึงช่วยเรื่องของมิติสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นก็คือการใช้รถยนต์ส่วนตัวลงมาย้ำอีกทีนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจโครงการนี้ไปดูตัวอย่างบ้านและคอนโดได้ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรก็คือสถานีกลางบางซื่อนะครับแล้วในวันเดียวกันนั้นจะมีการเปิดให้จองในบางส่วนด้วยโดยเฉพาะทำเลโครงการนำร่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ